สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วาล์วรถคันนี้มีเสียงดังครับท่านผู้ชม วาล์วมีเสียงดังจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนครับปิดปิดพัดลมเพราะว่าเสียงพัดลมเข้าไมโครโฟนครับ แล้วก็ เปิดฝา วาล์วแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ฝาวาล์วด้านล่างด้านบนครับ แล้วก็ถอด ถอดหัวเทียนครับนี่ครับ คือประหยัดเวลาผมถอดไปแล้วครับหัวเทียนหัวเทียนก็ถือว่าแห้งครับแห้งก็แสดงว่า ลูกสูบยังแน่นอยู่ครับแต่ว่าวาล์วเสียงดังมันเสียงดังแบบ เคกเสียงดังนะครับแล้วก็จะมาตั้งวาล์วให้ชิดเข้าไปหน่อยครับ การตั้งวาล์วให้ชิดก็ เอากระทุ้งกระทุ้งตัวนี้ครับให้ ลูกสูบขึ้นมาสูงสุดนะครับท่านผู้ชม อ่ายังไม่ขึ้นครับ กระทุ้งหลายๆครั้งครับเช็คเช็คดูครับ อ่าลูกสูบไปแล้วครับลงไปแล้วครับ น่าจะน่าจะได้นะลองลองอีกครั้งนะครับลองอีกครั้งนะครับ ลองหลายครั้งครับท่านผู้ชม ประมาณสองสามครั้งครับ เพื่อให้ลูกสูบขึ้นมาสูงสุด อ่า ทีนี้ น่าจะได้แล้วครับสูงสุดนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็จะไปดูด้าน ด้านข้างครับเพื่อไปหมุน ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มา หมุนจานไฟตรงนี้ครับท่านผู้ชม หมุนจานไฟให้ ขีดตรง ขีดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะมีบ่าอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเล็กนะครับเล็กๆนี่ครับ บ่าตรงนี้นะครับ ให้มาตรงกับ ตัว ตัวทีนะครับตัวที ตัวทีตรงนี้นะครับตัวทีตรงนี้แล้วก็หมุนมาครับ จะไม่ให้ไม่ใช่ว่าให้ตรงตัวทีแบบ มันจะมีขีดหน้าตรงตัวทีเนี่ยครับอ่าให้หมุนหมุนให้หมุนให้ให้หมุนแบบนี้ครับ นี่ถั่วได้แล้วครับเนี่ยครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ ไปตั้งวาล์วด้านนู้นครับตอนนี้ได้แล้วนะครับ เราขีดไว้ครับแต่ความจริงมันก็มีบ่านะครับท่านผู้ชม มีบ่าตรงนี้ครับ ตรงแล้วเราไปดู เราไปดู จับวาล์วดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ จับวาล์วดูครับ <laughs> เอา เดี๋ยวเราไปดูวาล์วครับ โอ้ เดี๋ยวตั้งครับ ขาตั้งกล้องหน่อยครับ หามาจับวาล์วดูครับท่านผู้ชม โอ้เบา เอวาล์วก็ วาล์วก็แน่นนะครับท่านผู้ชมแน่นทั้งคู่เลยครับ อย่างนั้นเราก็ต้อง ทำไมเสียงว่าวาล์วมันดังเคกมากครับ เดี๋ยวเรากระแทกกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมผมว่าวาล์วมันแน่นมากแน่นแล้วครับนะครับ วาล์วแน่นแล้วทำไมถึงเสียงวาล์วดัง นี่ครับท่านผู้ชม ลูกสูบ ลูกสูบ เอ่อ วาล์วเริ่มดิ้นแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะตั้งเข้าให้ชิดเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูครับ